สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับภาคสุดท้ายของวันพีชนะว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยดูเหมือนว่าศัตรูเก่าที่ลูฟี่ได้เคยต่อสู้ด้วยเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะเริ่มมีบทบาทมากขึ้นแล้วกลับมามีเนื้อหาในภาคสุดท้าย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยกันนะว่าเหล่าศัตรูเก่าของลูฟี่ที่น่าจะกลับมามีบทบาทอีกครั้งเนี่ยมันน่าจะมีใครบ้างและพวกเขาน่าจะกลับมาทำไม ซึ่งตัวละครแรกนั่นคือศัตรูของลูฟี่ที่ในตอนนี้เขานั้นกำลังกลับมามีบทบาทอยู่เลยนะฮะซึ่งนั่นก็คือตัวละครของลูจิที่เขานั้นกลับมาอีกครั้งแล้วก็ต่อสู้กับพวกลูฟี่แต่ว่าด้วยเหตุผลต่างๆนานามากมายมันก็เลยทำให้ในเนื้อหาในปัจจุบันพวกลูจิได้ร่วมมือกับพวกลูฟี่ในการต่อสู้กับเหล่าเซราฟีม มันก็เลยทำให้ในตอนนี้ลูจิที่เขานั้นเป็นศัตรูเก่าของลูฟี่นะฮะเขานั้นต้องร่วมมือกับพวกลูฟี่ชั่วคราวเพื่อทำให้พวกเขาเนี่ยรอดตายและก็ให้พวกลูฟี่ปล่อยพวกเขาออกมาจากการถูกจับด้วยกุญแจมือนั่นเอง ส่วนคนต่อมานั่นคือวาโปที่ลูฟี่นั้นเคยต่อสู้ในช่วงแรกที่อาณาจักรดำซึ่งในตอนนี้วาโปนี่ก็เป็นราชาไปแล้วแต่ว่าล่าสุดเขานั้นกลับมาพร้อมกับวิวีหลังจากงานประชุมโลกมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าวาโปเนี่ยในตอนนี้เขานั้นกำลังถูกตามล่าเหมือนกันหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าวาโปนั้นมาพร้อมกับวิวีเนี่ยมันก็แน่นอนนะว่าหลังจากนี้ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ต้องกลับมามีบทบาทอีกครั้งแต่เพียงแค่ว่าเขาจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนก็เท่านั้นเองนะฮะ ส่วนคนที่3นั่นคือคอโคไดที่ในตอนนี้เราก็จะเห็นนะว่าเขาเนี่ยอยู่ในกลุ่มคอสกิลและในตอนนี้พวกเขานั้นก็เป็นอันตรายต่อรัฐบาลโลกซึ่งคอโคไดในตอนนี้ก็จะมีแผนการที่จะสร้างยูโทเปียขึ้นมาและการที่เขานั้นปรากฏตัวมาขนาดนี้เนี่ยมันก็แน่นอนนะว่าในเนื้อเรื่องหลังจากนี้คอโคไดเขานั้นก็ต้องมีบทบาทหลังจากนี้อีกนานแน่นอนนะฮะ ส่วนตัวละครต่อมานั่นคือเอเนลที่ในตอนนี้เขานั้นอยู่ที่ดวงจันทร์ซึ่งดวงจันทร์เนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวความลับมากมายอยู่ที่นั่นซึ่งก็แน่นอนนะว่าการที่ดวงจันทร์นั้นมีความลับมากมายเนี่ยมันก็หมายความว่าหลังจากนี้ก็ต้องมีการเปิดเผยเรื่องราวพวกนั้นออกมาเพราะฉะนั้นการที่เอเนลนั้นอยู่ที่ดวงจันทร์นั่นก็หมายความว่าเขานะฮะก็น่าจะมีส่วนร่วมและอาจจะเป็นจุดเชื่อมโยงไปสู่การเปิดเผยอารยธรรมที่ดวงดาวว่าตกลงแล้วที่นั่นนั่นคืออะไรและภาพฝาผนังเนี่ยมันมีความหมายอะไรที่มันซ่อนอยู่กันแน่ และตัวละครต่อมานี่คือโดฟลามิงโกที่ล่าสุดเขานั้นได้ทิ้งปมปริศนาไว้ว่าเขาเนี่ยรู้นะว่าที่แมรี่โจนั้นมีสมบัติลับบางอย่างอยู่ที่นั่นและการที่เขานั้นถูกจับอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าหลังจากนี้เขานั้นจะไม่มีบทต่อไปนะฮะ และตัวละครอย่างโดฟลามิงโกเนี่ยยังไงซะในช่วงเวลาที่สมบัติลับที่แมรี่โจนั้นได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยผมคิดว่าในตอนนั้นตัวละครของโดฟลามิงโกเขานั้นก็น่าจะกลับมามีบทบาทอีกครั้งนั่นเอง และตัวละครต่อมานั่นคือบิ๊กมัมและก็ไคโดที่ล่าสุดเราก็จะได้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยตกลาวาและก็หายตัวไปตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหมฮะ โดยที่เนื้อเรื่องนั้นก็ยังไม่ได้มีการยืนยันนะว่าพวกเขาเนี่ยตกลาวาตายหรือว่าพวกเขาหายไปไหนกันแน่ และการที่เนื้อเรื่องนั้นทิ้งปริศนาแบบนั้นเอาไว้เนี่ยมันก็ทำให้เราไม่สามารถฟันธงได้นะว่าตกลงแล้วบิ๊กมัมและไคโดในตอนนี้พวกเขานั้นจะตายหรือไม่เพราะว่าทั้งสองตัวละครนี้ก็จะมีร่างกายที่มันแข็งแกร่งเป็นอย่างมากมันก็เลยจะมีโอกาสสูงมากที่หลังจากนี้บิ๊กมัมและก็ไคโดเนี่ยพวกเขานั้นจะกลับมาอีกครั้งแต่ว่าการที่พวกเขานั้นตกลาวาขนาดนี้เนี่ยมันก็ไม่แน่นะว่าการกลับมาของพวกเขานั้นจะกลับมาสภาพเดิมหรือพวกเขาเนี่ยจะกลับมาด้วยร่างกายที่บาดเจ็บจากลาวาพวกนั้นหรือไม่ และตัวละครต่อมานั่นคือคาตาคุริที่เขานั้นเคยต่อสู้กับลูฟี่ก่อนหน้านี้นะฮะ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าในตอนนี้กลุ่มหนวดดำเนี่ยพวกเขานั้นได้จับตัวชาลอตพุดดิ้งไปส่วนบิ๊กมัมเนี่ยหลังจากนี้อย่างน้อยนั้นก็ต้องมีการอัปเดตนะว่าในตอนนี้กลุ่มบิ๊กมัมนั้นเป็นยังไงและพวกเขานะฮะจะสามารถมาช่วยพุดดิ้งจากกลุ่มหนวดดำได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นยังไงซะหลังจากนี้คาตาคุริเขานั้นก็ต้องมีบทบาทออกมาในเรื่องไม่มากก็น้อยนั่นเองนะฮะ และตัวละครต่อมานั่นคืออาไคนูซึ่งก็แน่นอนนะว่าในสงครามมารินฟอร์ดเนี่ยอาไคนูนั้นทำกับลูฟี่เอาไว้เจ็บแสบมากเพราะว่านอกจากที่เอนั้นจะตายทำลายจินเบย์แล้วก็ทำให้ลูฟี่นั้นมีรอยแผลกลางอกเนี่ยมันยังมีเรื่องราวที่ว่าในอนาคตมันจะมีสงครามใหญ่กับรัฐบาลโลกเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะว่าตัวละครอย่างอาไคนูที่ในตอนนี้เขานั้นมีตำแหน่งเป็นจอมพลเรือยังไงซะหลังจากนี้ลูฟี่แล้วก็อาไคนูพวกเขาทั้งคู่นั้นก็น่าจะได้ต่อสู้กันและก็ในตอนนั้นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นศึกล้างแค้นให้เอและก็เป็นศึกล้างตานะฮะที่ลูฟี่นั้นจะได้ต่อสู้กับอาไคนูหนึ่งในทหารเรือที่มีความสามารถที่แข็งแกร่งสุดในตอนนี้นั่นเอง แล้วก็มาที่คนสุดท้ายที่ในตอนนี้เนี่ยเขานั้นกำลังมีเรื่องราวและก็ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเลยนะฮะซึ่งนั่นคือตัวละครของตัวตลกบากี้ที่ในตอนนี้เขานั้นเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิซึ่งล่าสุดบากี้เขานั้นก็ได้ประกาศออกมานะว่าจะไปชิงวันพีซแล้วก็เป็นราชาโจรสลัด และนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่ชัดเจนนะว่าบากี้เนี่ยเขานั้นต้องเข้าร่วมศึกในการชิงโลพนกีฟและนั่นก็น่าจะเป็นการปูเรื่องราวที่ชัดเจนว่าบากี้เนี่ยเขานั้นจะกลับมามีบทบาทที่มันเด่นอีกครั้งโดยการที่ในตอนนี้ผู้คนนั้นก็ต่างเข้าใจผิดว่าบากี้นั้นเป็นผู้นำของกลุ่มคอกิลแถมหลังจากนี้บากี้เนี่ยเขานั้นจะเข้าร่วมศึกในการชิงวันพีซด้วยนะฮะมันก็เลยทำให้เรื่องราวทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้เห็นนะว่าวันพีซในภาคสุดท้ายเหล่าตัวละครที่เป็นศัตรูของลูฟี่และเคยต่อสู้ได้มาก่อนเนี่ยหลายๆตัวละครเนี่ยก็จะกลับมามีบทบาทอีกครั้งและหลายๆตัวละครเนี่ยก็จะได้กลับมาเผชิญหน้ากับลูฟี่อีกครั้งนั่นเอง โอเคและเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ